อ่านงานวิจัยไปกล้ามก็ไม่ขึ้นนะเรามาออกกำลังกายนอกบ้านกันกับรายการ Outfit นะครับน้องๆทีมงานเนี่ยอยากเห็นผมออกกำลังกายในแบบที่ผมทำไม่เป็นนะครับก็เลยชวนมาตีแบดนะฮะแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีน้องเลขาของเรานะครับน้องเฟิร์นนี่ โอเควันนี้นะครับเราอยู่กับน้องเฟิร์นนะครับเป็นเลขาผมเองหลายจะคุ้นเคยกันหลายตอนเมื่อปีที่แล้วนะแต่วันนี้เฟิร์นจะมาท้าพี่ฟ้าตีแบดต้องถามเฟิร์นก่อนว่าเฟิร์นประสบการณ์การตีแบดยังไงบ้าง
0
แล้วถามพี่ศูนย์เหมือนกัน
โอเคพี่ฟ้าเดี๋ยวเฟิร์นจะมีกติกาให้นิดนึงคือวันนี้เฟิร์นมาท้าพี่ฟ้าใช่ไหมเราจะแข่งกันทั้งหมด 21 ลูกหมายถึง 21 คะแนนถ้าเกิดว่าใครแพ้เราจะมี challenge ให้ทำก็คือว่าต้องเต้น TikTok
โอเค อย่างนั้นเรามา warm up กันก่อนนะฮะ เอางี้ วันนี้รายการวันนี้นะ อย่าคาดหวังว่าพี่ฟ้าจะเอางานวิจัยหรือเอาเทคนิคอะไรมาฝากกัน เพราะไม่มีนะครับตีแบบไม่เป็น แล้วเรา warm up ข้อมือแล้วก็การเคลื่อนไหวกันนิดนึงนะ แต่คิดว่าแป๊บเดียวก็พอเพราะร้อนแล้วนะครับ ปะวันนี้เขาบอกให้พี่นำ warm นะครับ ซึ่งพี่ตีแบดไม่เป็นนะทุกคน ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติให้พี่ดูกีฬาแบดแล้วกับพี่นำ warm เนี่ย พี่จะ warm แบบนี้ โอเคนะครับ ไม่ต้องทำตามก็ได้เพราะพี่เล่นไม่เป็น แต่ว่าลองดูมา พี่คิดว่าอันดับแรกที่ต้อง warm อ่ะน่าจะเป็นช่วงล่างก่อนอย่างนั้นถ้าเป็นพี่พี่จะ warm low knee ก่อนเฟิร์นปกติออกกำลังกายกับพี่มีนอ่ะโค้ชมีนทำท่านี้บ่อยปะ ไม่บ่อย
ส่วนใหญ่ให้ กระโดดตบ
อ๋อกระโดดตบโอเคงั้นกระโดดตบก็ได้ เราก็จะกระโดดตบสักแป๊บหนึ่งนะครับ
มันร้อนอยู่นะเอาดีๆ
ใช่โอเคพอละ <coughs> ช่วงล่างเนี่ยถ้าเป็นพี่น่าจะให้วิ่งรอบคอร์ตนะครับแต่วันนี้คือเราจริงๆเราปีนผากันมาแล้ว <laughs> ก็เหนื่อยแล้วเราก็น่าจะข้ามมาช่วงบนได้เลยนะครับช่วงบนเรามา warm สไตล์พี่ฟ้ากันดีกว่านี่เฟิร์นจับไม้อย่างนี้เฟิร์นก้าวเท้าซ้ายไปข้างหลังแล้วบล็อกหนึ่งที แล้วตี อย่างนี้
ไม่เหมือนตีแบดเหมือนฟันดาบมากกว่า
เอ้าก็ลูกมาตรงนี้เราก็บล็อกทีนึงแล้วก็ตีกลับไปไง
โอเคไปตีแบดกันเลยดีกว่า
โอเค ทุกคนครับพี่มีอะไรจะสารภาพก็คือว่าพี่ตีแบดไม่เป็นนะทุกคนดังนั้นคลิปนี้นะครับอย่าคาดหวังว่าพี่จะมีความรู้เรื่องแบดมินตันอะไรมาให้ไม่รู้เรื่องเลยนะครับก็คือว่าตีแบดครั้งสุดท้ายคือแบบ10 ขวบอะแล้วก็โปะแปะโปะแปะอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ทุกสิ่งที่คุณกำลังจะเห็นคือครั้งแรกในรอบแบบเกือบ20 ปีนะครับก็ลองดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
โอเค1แต้ม โอเค2-0 2-0 2-0 2-1 2-1ได้2-1 2-1 โอเค2เท่า อ่ะ3-2 17-16 18-16 โอเค18-17 18 เท่า 19-18สองลูกสุดท้ายสองลูกสุดท้าย ออก20-19โอเค21พี่เฟิร์นชนะ
โอเค วันนี้ก็แพ้เฟิร์นไปเรียบร้อยนะครับ ด้วยคะแนนเท่าไหร่
20 กับ 21
อ๋อเจอกันหนึ่งแต้มนะแล้วก็เมื่อกี้พอเล่นกับเฟิร์นเสร็จปุ๊บก็เล่นกับต้นต่อก็แพ้ คือพี่อะเล่นกีฬาที่เป็นไม้เนี่ยพี่เล่นพวกกระบอง มันใช้ทักษะความไอ้พวกเนี้ยเรารู้สึกว่าเออมันน่าจะได้เว้ยแต่พอไปเล่นจริงลูกมาเฮ้ยตอนที่กระโดดเนี่ยสังเกตดูมันจะมีหลายลูกที่พี่กระโดดรับแล้วแบบมันวืดเออมันกะไม่ถูก
อ่ะ
ก็ถือว่าสิ่งที่คิดไม่ตรงกับสิ่งที่เป็นจริงก็เลยแพ้เฟิร์นไปไม่ได้อ่อนให้เลยนะอย่างพี่ใจร้อนพี่หยิบปุ๊บพี่เสิร์ฟเลยหยิบปุ๊บเสิร์ฟเลยอะไรเงี้ยแล้วบางทีมันเหมือนเราไม่รู้ว่าต้องเสิร์ฟท่าไหน เคยเห็นแค่ท่านี้กับ
อืม
เทนนิสเขาเสิร์ฟอย่างนี้ไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่าก็ทำให้อาจจะเสียคะแนนฟรีไปกับการเสิร์ฟมั่วอะไรเงี้ยเฟิร์นชนะพี่ฟ้ารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีมากเลย เพราะว่าจะได้เห็นพี่ฟ้าเต้น TikTok แต่วันนี้ก็ดีถือว่าได้มา cardio กับพี่ฟ้าด้วย
รู้สึกสนุกนะที่ได้ออกมาลองเล่นกีฬาใหม่ๆนะครับอ่านงานวิจัยก็เบื่อมากแล้วขอบคุณทีมงานมากเพราะว่าถ้าทีมงานไม่เป็นคนมาวางแผนมาเนี่ยพี่ก็ไม่ออกมานะครับโอเคสำหรับใครที่อยากเห็นผมเล่นกีฬาอะไรนะครับแบบเล่นไม่เป็นเลยเนี่ยก็จะไปเล่นให้ดูเราจะได้เห็นภาพว่าจริงๆคนออกกำลังกายเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นต้องเล่นกีฬาเก่งทุกคนนะครับแต่เราอาจจะได้เรียนรู้จากกีฬาใหม่ๆก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับรายการใหม่ของเรารายการ Outfit ครับ